ยังอยู่กันในประเด็นของผู้กำกับโจ้นะครับผู้กำกับที่กลายเป็นเรื่องอื้อฉาววันนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ศาลอนุมัติหมายจับนะครับพร้อมกับตำรวจอีกเจ็ดนายรวมถึงผู้กำกับโจ้ด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยมีการควบคุมตัวได้แล้วสี่รายนะครับอีกสามรายเนี่ยอยู่ระหว่างหลบหนีรวมไปถึงผู้กำกับโจ้เองเนี่ยยังไม่ได้พบตัวนะครับซึ่งความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยมีการจัดชุดไล่ล่านะครับโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยผบตรเนี่ยจัดทีมไล่ล่านะครับล่าสุดมีการเข้าไปตรวจค้นบ้านของผู้กำกับโจ้ย่านรามอินทรานะครับเพื่อที่จะหาข้อมูลและพยานหลักฐานเพิ่มเติมในคดีนะครับซึ่งปรากฏว่าก็ไม่พบตัวผู้กำกับโจ้นะครับส่วนอีกประเด็นครับการออกมาตีแผ่เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นส่วนของมีการเผยแพร่คลิปนะครับผ่านทางทนายตั้มนะครับและตีแผ่ข้อมูลต่างๆเนี่ยโดยทนายเดชานะครับซึ่งเหมือนจะกลายเป็นศึกทนายแล้วครับเพราะว่าทางทนายตั้มเนี่ยไม่ได้ออกมาแฉแค่คลิปนะครับวันนี้ออกมาพูดถึงประเด็นว่า ทนายตำรวจที่มาร้องเรียนเนี่ยที่ส่งคลิปมาให้เนี่ยบอกนะครับว่าได้มีการ ส่งคลิปให้กับทางทนายท่านหนึ่งด้วย แต่ปรากฏว่าทนายท่านเนี้ยกลับนำคลิปเนี้ยไปต่อรองกับผู้กำกับโจ้เพื่อจะเรียกเงินนะครับ เรียกเงินแทนนะครับแทนการปล่อยคลิปโดยแลกกับการไม่ปล่อยคลิปนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเดือดดาลเลยครับแน่นอนครับคนที่ออกมาตีแผ่เรื่องนี้เป็นคนแรกก็คือทนายเดชานะครับ โดยทางทนายเดชาก็ออกมาโพสต์นะครับบอกว่าการที่ปล่อยคลิปเนี่ยถือว่าเป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรมเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีไปได้คือผู้กำกับโจ้เนี่ยหลบหนีไปได้นะครับแสดงว่าเป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรมด้านทนายเกิดผลออกมาแฉต่อครับบอกว่า มีทนายคนเนี้ยที่ทนายตั้มกล่าวอ้างเนี่ยนะครับเรียกเงิน ไปที่ผู้กำกับโจ้เนี่ยผู้กำกับโจ้เนี่ยเรียกผู้ต้องหาที่รีดทรัพย์เนี่ยสองล้านใช่ไหมครับ ทนายเกิดผลบอกทนายเนี่ยเรียกผู้กำกับยี่สิบล้านครับเพื่อจะ แลกกับการไม่ปล่อยคลิปที่ทางตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยเราส่งไปให้เพื่อเป็นการร้องเรียน นะครับนี่ก็เป็นศึกระหว่างทนายความนะครับ ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับอีกประเด็นคือทนายนิด้าครับทนายนิด้าเนี่ยโต้ตอบกลับไปยังทนายเดชานะครับว่าการเปิดเผยคลิปที่ทนายเดชาบอกว่าเป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรมเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีไปได้ ทางทนายนิด้าออกมาโพสต์ข้อความระบุเลยนะครับว่า คนที่ได้คลิปก่อนหน้าและเปิดก่อนผู้กำกับนครสวรรค์อาจจะถูกหมายจับโดยไม่ทันตั้งตัวแล้วไม่หลบหนีก็ได้การเปิดคลิปกลับมองว่าเป็นการขับเคลื่อนกระบวนการยุติธรรมให้รวดเร็วขึ้น นี่ในส่วนของทนายนิด้าออกมา โต้ตอบประเด็นนี้นะครับต้องติดตามความคืบหน้าต่อไปนะครับหลังจากที่มีการออกหมายจับนะครับและท่ามกลางข่าวลือว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้วเนี่ยต้องติดตามความคืบหน้าต่อไปขณะนี้เนี่ย จเรตำรวจแห่งชาติอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนตำรวจทั้งสี่นายที่ถูกควบคุมตัวได้นะครับส่วนอีกสามนายเนี่ยอยู่ระหว่างหลบหนีรวมถึงผู้กำกับโจ้เองเนี่ยต้องติดตามความคืบหน้าต่อไปครับเดี๋ยวมารายงานกันให้ทราบในลำดับต่อไปครับนี่คือข่าวไวไทยนิวคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ